และคริสตจักรในยุคแรกพวกเขาเป็นคนแห่งอาณาจักรที่ดำเนินชีวิตและเชื่อฟังเขาเองนั้นอยู่ที่ห้องชั้นบนในวันนั้นและเขารอคอยพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาเห็นคุณค่าของสิ่งที่พระบิดาจัดเตรียมไว้คือที่เขารับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาจึงอยู่ที่ตรงนั้นและเขาก็ได้รับจากพระองค์และจากการที่เขาได้รับเพื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของเราพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในเราการครอบครองอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราพระวิญญาณอยู่ในเราเปลี่ยนชีวิตของเราเพื่อที่จะให้งานของเนื้อหนังหมดไปเป็นงานของพระวิญญาณสุดเป็นผลของพระวิญญาณสุดแต่ในที่สุดพระองค์ก็ยังบอกให้ไปรวมตัวกันที่ห้องชั้นบนเพื่อว่าจะรับพระวิญญาณสุดของพระเจ้าที่เทลงมาเหนือเราเพราะเรามีพระวิญญาณสุดของพระเจ้าในเราและมีพระวิญญาณสุดของพระเจ้าเหนือเราในเราก็เพื่อจัดการกับชีวิตของเราที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราให้เป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นที่จะจัดการกับเนื้อหนังของเราและพระวิญญาณสุดผู้ซึ่งอยู่เหนือเราก็เพื่อเราเองนั้นจะเป็นพระพรกับคนอื่น ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าด้วยพระสิริของพระเจ้าด้วยการเคลื่อนไหวการเทลงมาของพระเจ้าเหนือชีวิตของเราถ้าเราออกไปโดยไม่มีฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็รับใช้ด้วยกำลังของเราเอง หรือไม่วิญญาณศาสนาจะขับเคลื่อนเพราะเราจะ ทำโดยกฎเกณฑ์และตามสิ่งที่เรียกว่าไม่มีชีวิตแต่ไม่ได้เคลื่อนกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจริงๆ